ทุกคนคิดว่าต้องใช้เวลากี่วันถึงจะได้เครื่องดื่มที่อร่อยหลากหลายและยังคุ้มค่าสำหรับ Hop Chafe คำตอบคือ
ตอนแรกจริงๆอะไทม์ไลน์ที่ลูกกอล์ฟอยากได้คืออยากจะเปิดตัวตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว คือถ้าไม่ตรงก็คือแบบ
มาตรฐานก็คือที่ที่เราได้รับก็คือจะเป็น จี พี พี ฮาซับ รับรองโดย บี เอส ไอ ค่ะ
หอมมากเลยอะ
มันอาจจะเป็นเมนูใหม่ที่คนไทยบางคนอาจจะยังไม่ได้ลองชิม
ใช่ใช่ ได้ทั้งสามอย่างเลยก็คือสีกลิ่นแล้วก็รสชาติไซมัสคัสเลยแล้วก็สุดท้ายที่ลูกกอล์ฟขอก็คือตัวผงตัวนี้ค่ะ
ครับ
สามารถทำเมนูได้สี่สองเมนู ต้องได้ค่ะ
ต้องได้
ลูกค้าของชาเฟ่ต้องคุ้ม
ต้อง
คำตอบคือ สอง เดือนเต็มๆ
อันนี้จะเป็นตัว ครีมชีส
และมากกว่า สามสิบ สูตรที่ได้ทดลอง และทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเลือกเมนูไหนก็ได้ แต่เพราะเราตั้งใจเลือกวัตถุดิบที่จะเป็นหัวใจของเมนูใหม่
ทีนี้เมื่อกี้รสชาติมันเป็นยังไงกันบ้างคะ เลย
ก็อัปเดตมากๆเลยกับ สิบสองเมนูได้กินคนแรกนะนี่
โอเคเราชอบประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ทำไมต้องไซมัสคัส เราเลือกไซมัสคัสเพราะมันคือผงที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว กลิ่นหอม รสชาติดี และยังต้องเข้าได้กับหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นนม ชา หรือโซดา ไม่ใช่แค่รสชาติที่ดี แต่ยังต้องใช้ต่อยอดได้อีกหลากหลายเมนู ซึ่งสำคัญมากๆสำหรับลูกค้าแฟรนไชส์ของเรา ที่ต้องขายง่าย โดยไม่เพิ่มความยุ่งยาก และก่อนที่ไซมัสคัสจะมาถึงร้านทุกสาขา ทุกซองต้องผ่านกระบวนการผลิตที่เข้มงวดจากโรงงาน จุดเด่นของเราคือ ความสะอาด ความปลอดภัย และคุณภาพที่เราควบคุมอย่างเคร่งครัดทุกขั้นตอน เพราะคุณภาพเริ่มต้นตั้งแต่ต้นทาง ทุกแก้วที่ออกจาก Hop Chafe เราใส่ใจตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆ จากไอเดียง่ายๆ กลายเป็นเมนูที่เลือกได้ถึง สิบสอง แบบ และนี่คือจุดเริ่มต้นก่อนที่จะเป็น สิบสอง เมนู
ทีนี้ก็จะมาพูดถึงที่มาที่ไปของตัวเมนูไซมัสคัสว่าทำไมลูกกอล์ฟเลือกที่จะทำตัวไซมัสคัสก็คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสในเรื่องของตัวไซมัสคัสนะคะที่มันมีพวกสารปนเปื้อนต่างๆทำให้ตัวผลไม้ตัวนี้ค่ะไม่เป็นที่นิยมหรือว่าไม่มีใครกล้าที่จะรับประทานเลยเราก็เลยอยากเอาให้คนไทยได้ลองชิมตัวไซมัสคัสนะคะที่มันไม่มีสารปนเปื้อน
เราทำสิ่งนี้เพราะเชื่อว่าลูกค้าควรได้อะไรใหม่ๆที่ไม่จำเจ และแฟรนไชส์ซีควรมีเมนูที่ขายง่ายและไม่เพิ่มภาระ วัตถุดิบที่เราเลือกใช้เราก็เลือกจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ผ่านกระบวนการที่สะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐาน เพราะเราอยากให้ทุกซองที่ส่งออกไป มั่นใจได้ทุกครั้งที่เปิดใช้ค่ะ สิบสอง เมนูจากผงตัวเดียว เพื่อลูกค้าแฟรนไชส์และลูกค้าผู้บริโภค ขอบคุณที่เชื่อใจ Hop Chafe และขอให้ทุกแก้วของเมนูไซมัสคัสเติมความสุขให้ทุกคนเลยนะคะ